วันนี้จะเอามังคุดกิโลละ500มาเผาด้วยไม้ฟืนนะครับ ด้วยเตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน จะออกมาเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำครับวิธีทำเตาเผาถ่านซุปเปอร์ซันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราได้ถัง200 ลิตรมาแล้วนะครับ นี่ผมก็ วัดเลยครับ เหล็กกล่อง 4x4 ข้างบนฝาถังก็คือเหล็กกล่อง 4x4 นิ้วนะครับผม วัดรอบนะครับ ประมาณ 23.3 เซนติเมตรนะครับวัดทั้ง4ด้านเลยครับผมให้ได้จุดศูนย์กลางของที่วางเหล็กกล่อง 4x4 นิ้วนะครับ 23.3 ประมาณนี้นะครับวัดทั้ง4ด้าน ขีดจุด mark เลยครับ ตามจุด mark ทั้ง4ด้านได้เลยครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ยกเหล็กกล่อง 4x4 ขึ้นมานะครับก็จะ เห็นเป็นนะครับกรอบ รูปสี่เหลี่ยมอยู่เหล็กกล่องนะครับขนาด 4x4 นิ้วนะครับตรงนี้ผมตัดมา1 เมตร 10 เซนนะครับส่วนเหล็กอันนี้นะครับเหล็กเล็กนี้ก็คือเหล็ก กล่อง1 นิ้วครึ่งนะครับผม เหล็กกล่อง1 นิ้วครึ่งนะครับเราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ75 เซนติเมตร นะครับ นำเหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับ ไปตัดนะครับความยาว 75 เซนติเมตรครับ อันนี้เป็นนะครับเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องตัวเล็กนะครับผม เดี๋ยวก็ต่อไปนะครับเราก็จะมาตัดเหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับความยาว5 เซนติเมตรนะครับ2อันนะครับผม เพื่อนำเหล็ก2อันนี้นะครับไปเชื่อมนะครับติดกันระหว่างเหล็กกล่อง 4x4 นิ้ว และก็เหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับ เราจะไปเชื่อมติดกันนะครับ นี่ก็อันนี้ก็ตัดนะครับตัดตัวเชื่อมนะครับเป็นเหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับความยาว5 เซนติเมตรนะครับผม2อันนะ ผมก็ใช้เครื่องเชื่อมนะครับผมก็ใช้เครื่องตัดเหล็กนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็นำมาใช้ ถือว่าใช้ได้นะครับตัดเหล็กกล่อง 4x4 นะครับแล้วก็ เหล็ก กล่องที่เล็กกว่า 4x4 ก็ตัดได้สบายๆนะครับผมราคาก็ ไม่แพงนะครับ 1,000 กว่าบาท นะ นี่เหล็กกล่องนะครับขนาด75เซนนะครับผม แล้วก็วางเหล็กตัว ให้ห่างนะครับจากข้างล่างขึ้นนะครับประมาณ10เซนนะครับผม ครับข้างบนก็10เซนนะครับข้างล่างก็10เซนนะครับขึ้นมา อันนี้เหล็กตัวเล็กก็คือเหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับความยาว75เซนนะครับผม ส่วนเหล็กนะครับอันเล็กตรงนี้ก็คือนะครับ5เซนติเมตรนี้นะครับก็คือ เหล็กกล่อง 1.5 นิ้วเหมือนกันครับผมก็ตัด ให้ได้ความยาว5เซนติเมตรนะครับ เพื่อนำ เหล็กกล่องระหว่าง4x4 นิ้วนะครับแล้วก็ 1.5 นิ้วนะครับ นำมาเชื่อมติดกันนะครับ วัดให้ได้ขนาด พอดีนะครับผม ด้านล่างนะครับด้านล่างของเตานะครับผมนี่คือหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ อยู่ประมาณนี้นะครับผม เหล็กกล่อง4x4 นิ้วนะครับ ผมตัดไว้ที่ความยาว1เมตร10เซนติเมตรนะครับผม แต่ถ้าเราไปซื้อเหล็ก4x4 นิ้วมานะครับความยาว6เมตรเราก็สามารถที่จะตัดนะครับ1เมตรได้นะครับเพื่อจะได้6ถังนะครับแต่อันนี้ผมไปแบ่ง ขอซื้อมานะครับผมก็เลยมีโอกาสนะครับได้ตัด เหล็กกล่อง4x4 นิ้วนะครับได้ยาวขึ้นเป็นเมตร10เซนนะครับผม ทีนี้นะครับเรานำ เหล็กนะครับผม4x4 นิ้วนะครับผมแล้วก็เหล็ก 1.5 นิ้วนะครับที่เชื่อมติดกันแล้วนะครับมาวางบนฝาถังนะครับผมแล้วก็ทำจุด mark นะครับ เพื่อที่เราจะได้นะครับเดี๋ยว ผ่านะครับ ตามรอยนะครับที่เรา mark ไว้นะครับผม หลังจากที่เรา mark ว่านะครับ mark เหล็กกล่อง4x4 นิ้วแล้วนะครับผม แล้วก็ 1.5 นิ้วแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ นะครับ mark จุดในนะจุดข้างในนะครับ ของ สี่เหลี่ยมนะครับผมให้เข้ามา ด้านละ1เซนติเมตรนะครับผม นี่ครับ เรานะครับ ทำเป็นอีก สี่เหลี่ยมด้านในไว้นะครับก็คือความห่าง1 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนนะครับที่เป็นรูเหล็กกล่อง 1.5 นิ้วนะครับเราก็ ขีดสี่เหลี่ยมข้างใน มาอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งนะครับ เพื่อเวลานำไปเชื่อมนะครับติดกับตัวโครงสร้างนะครับของปล่องไฟนะครับมันจะได้มีความแน่นหนาแข็งแรงขึ้นนะครับผม หลังจากที่เรานะครับทำจุดมาร์กด้านในแล้วนะครับต่อไปนะครับ เราก็นะครับ มาตัดเลยครับผม ตัดกรอบสี่เหลี่ยมด้านในนะครับ ใช้ลูกหมูนะครับผมใช้ลูกหมูตัดเหล็กนะครับผม มาตัด สี่เหลี่ยมด้านในนะครับ ตัดตั้งสี่มุมเลยนะครับผม หลังจากที่นะครับใช้ลูกหมูตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผม สี่เหลี่ยมด้านในนะครับเราวัด ให้เข้ามาจาก ด้านนอกนะครับ1 เซนแล้วนะครับผม ต่อมานะครับเราก็นะครับ ตัดนะครับผม ตามภาพเลยครับผม ต่อมานะครับเราก็ งัดนะครับงัดไอตัว เหล็กนะครับที่เป็นฝาด้านในขึ้นมานะครับ ตามภาพเลยครับ ใช้คีมงัดขึ้นมาครับผม งัดทั้งสี่มุมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับเวลาเรานำกล่องเหล็ก 4x4 นะครับมาใส่นะครับ เวลาเชื่อมนี่นะครับก็จะมีความง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความแข็งแรงกว่านะครับ ส่วนด้านเล็กนะครับเราก็ใช้เหมือนกันนะครับงัดขึ้นมาเลยครับผม ด้านเล็กเราก็ใช้ครีมตัวเล็กนะครับมางัดนะ ต่อมานะครับเราก็ นะครับนำฝาด้านบนนะครับ มากะวัดนะครับเพื่อเจาะ กับเจาะรูตรงกลางนะครับผม โดยเอาถัง200 ลิตรนะครับมาทาบบนนะครับแล้วก็ขีดแบบนี้เลยครับผม แล้วก็วัดนะครับ ตรงกลางเลยครับผม แต่ว่าเราวัดแค่รูเดียวนะครับรูเล็กเราไม่ต้องตัดนะครับผม หลังจากที่เรานำถัง200 ลิตรมาทาบวัดแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาตัดนะครับบนฝาข้างบนนะครับผม อันนี้ผมตัดฝาข้างบนเสร็จแล้วนะครับต่อมาผมก็เอา ปล่องนะครับ ปล่องไฟนะครับปล่องควันไฟนะครับมาใส่แล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเหล็กนะครับ ตัวปล่องไฟเนี่ยนะครับผมใส่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ปิดฝาด้านบนนะครับ ปิดฝาด้านบน แล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ นำไปเชื่อมนะครับ เหล็กเขาก็จะอยู่ที่เดิมนะครับเขาก็จะตรงของเขานะครับระหว่างรูบนและรูล่างนะครับเหล็กก็จะอยู่ตรงเองเลยนะครับ นี่มีผู้จัดการนั่งรอนั่งดูด้วยนะครับวันนี้ พ่อครับ ครับเมื่อเรานะครับปิดฝาด้านบนแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ มาเคาะด้านล่างนะครับให้แนบนะครับให้เหล็กนะครับที่เรางัดขึ้นมานะครับแนบติดกับตัวเหล็ก 4x4 นิ้วนะครับ เคาะนะครับ ระหว่างนะครับตัว ถังนะครับ200 ลิตรกับ เหล็กกล่อง 4x4 นะครับแล้วก็เหล็กกล่อง 1.5 นะครับ ให้ชิดกันเลยนะครับผม ให้แนบสนิทเลยครับ ต่อมาครับเราก็เชื่อมนะครับ เชื่อม ตัวถังนะครับกับเหล็กกล่องนะครับผม ไอ้ ติดกันนะครับผม พยายามนะครับเชื่อมไอ้สนิทอย่าให้มีรูรั่วนะครับผม เพราะว่าถ้ามีรูรั่วนะครับ อากาศก็จะเข้าไปข้างในนะครับก็อาจจะทำให้ ถ่านนะครับเป็นขี้เถ้าได้นะครับ ตอนนั้นนะครับ เราจะต้องนะครับปิดรูให้มิดที่สุดนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้ตู้เชื่อมนะครับขนาดเล็กก็คือกล่อง โตม่านะครับผม ไม่ถึงพันนะครับ ตู้เชื่อมโตม่าไม่ถึงพันนะครับ นะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แบบมืออาชีพนะครับก็ทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับก็นำมาใช้ได้ สบายๆครับผม ต่อมานะครับเราก็นำเหล็กนะครับ เหล็กนะครับมาเชื่อมนะครับ ท้ายถังนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับผม อันนี้ผมเชื่อมไว้นะครับรับน้ำหนักไว้2 อันนะครับผม ใส่เหล็กนะครับไว้2อันนะ หรือว่าใครจะใส่4ก็ได้นะครับ4อันก็ได้นะแต่ผมใช้2อันนะครับ แต่ว่าเหล็กนี้นะครับก็ มีความหนาพอสมควรนะครับผมต่อมาเราก็ยึดนะครับ ยึดถังกับเหล็กกล่อง4x4ด้านในด้วยนะครับผมเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับผม อันนี้ผมก็เชื่อมยึดเลยนะครับผม เชื่อมยึดตัวถังกับเหล็กกล่อง ปล่องไฟ 4x4 ให้ติดกันแล้วนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับขั้นตอนการทำนะครับก็ นะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วก็ลองเอาฝาถังมา ปิดดูนะครับว่าปิดได้สนิทไหม โอเคนะครับปิดใส่ได้สนิทเลยนะครับผมต่อมาเราก็ลอง เอาสายรัดนะครับมารัด ลองดูครับผม โอเคนะครับใส่ได้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ รอเวลานะครับ ทดลองเผานะครับเผาฟืนจริงๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ พามาดูนะครับ ที่เผาถ่านนะครับผม ข้างในนะครับผม นี่ผมใส่ ทรายไว้นิดนึงนะครับผม นะแล้วก็ อุดดินเหนียวไว้ที่รูเชื่อมนิดนึงนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับการรั่วนะครับการรั่วของไฟนะครับผมก็เลยอัดดินเหนียวไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะมาเผามังคุดด้วยนะครับผมนี่มังคุด นะครับเผามังคุดนี่ เป็นถ่านมังคุดแล้วก็ถ่านไม้นะครับผมนี่เราก็จะมาเผากันเลยนะครับผม เดี๋ยว ต้องชิมก่อนนะครับ มังคุดเดือน5นะครับหวานหวานนะครับผม ต่อให้กิโลละ500นะครับ ก็ไม่มีที่จะซื้อนะครับผม อันนี้ นะครับแต่ว่าผมยังบ่ได้มีกินอยู่นะครับเพราะว่า มันหลงเหลืออยู่นะครับก็เลยไปเก็บมานะครับ มังคุดเดือนนี้เดือน5หวานมากนะครับหวาน นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเผากันเลยนะครับเผามังคุด แล้วก็เผาถ่านด้วยนะครับยัดไม้เฟิร์นลงไปเลยนะครับผม ใส่ไม้เฟิร์นลงไปเลย นี่ไม้ฟืนนะครับผม ไม้ฟืนนะครับมีอยู่หลายขนาดที่ผมใส่นะครับ ขนาดสัก6 นิ้วก็มีนะครับผมแล้วก็เล็กลงไปก็มี นะแต่อย่างดีผมว่าอย่าให้เกินนะครับ6 นิ้วนะครับพอสวยเลยนะครับผม โอเคเราไปใส่มังคุดครับผมนี่จะมาทำ ถ่านมังคุดด้วย ถ่านมังคุดนี่นะครับเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ เอาไว้กัน นะครับ ความคาวจากอาหารทะเลนะครับผมทีนี้ใส่มังคุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะต่อมานะครับเราก็จะมาปิดฝานะครับผม ปิดฝานะครับแล้วรอเผานะครับผมนี้เราก็จะมา เผากันนะครับผมก็จะเผา นี่เราผมเริ่มก่อไฟ 4 โมงเย็นนะครับผม เริ่มเผาไฟเริ่มก่อไฟนะครับเผา4 โมงเย็นนะครับผม ลองดูซิว่านะครับจะคายแก๊สประมาณสัก กี่ทุ่ม นี้นะครับก็กลางคืนแล้วนะครับผมเผาไปประมาณ เกือบ5 ทุ่มนะครับผมนี่เกือบ5 ทุ่มนะครับ นะ เขาเริ่มคายแก๊สแล้วครับผม นะครับ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับเขาก็เริ่ม คายแก๊สแล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับของฟืนที่เราใส่ด้านในด้วยนะถ้าว่าฟืนชื้นมากนะครับ ระยะเวลาก็อาจจะใช้ นะครับก่อนที่จะคายแก๊สอาจจะนานสักหน่อยนะครับบางคนเป็น 11-12 ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าเป็นฟืนที่แห้งๆนะครับใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็คายแก๊สแล้วนะครับ เห็นว่านะครับยอดไฟนะครับขึ้นจาก ปล่องไฟนะครับผม มีเป็นแสง พุ่งออกมาเลยนะครับผม นะครับนี่ตอนเช้านะครับผม นี่เราก็มาเก็บถ่านกันนะครับ เรามาดูที่ว่านะครับจากการที่เราเผามาเนี่ยครับ ใช้เวลาประมาณนะครับ เกือบเที่ยงคืนนะครับผมจาก4 โมงเย็นนะครับจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ ว่าจะได้ถ่านเป็นยังไงบ้างนะครับผม เปิดออกมาเลยครับผม โอ้โหนะครับผมถ่านมังคุด <laughs> แล้วก็ถ่านไม้ฟืนนะครับผมก็ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็มีความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับมังคุดที่ผม เผาด้วย เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซันนะครับก็จะได้ มาเป็นประมาณนี้นะครับผม นะอันนี้เป็นการอบนะครับ อบไล่ความชื้นออกนะครับผม นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม มาลองดูดีว่าถ่านมังคุดนะครับว่าจะมีความหนาขนาดไหนเคาะไปเลยครับผม เรามาดูด้านเนื้อมังคุดนะครับว่า จะมีความหนาขนาดไหนครับผม โอ้เปลือกหนานะครับผมเนี่ยนะ ก็น่าจะเผาถ่านได้นะครับเพราะว่า เปลือกเขาหนามังคุดนะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่นะครับทดลองเผาถ่านนะครับแล้วก็เผามังคุดด้วยเตาเผาถ่าน ซุปเปอร์ซันนะครับก็ นะครับน่าจะเป็นแนวทางนะครับเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมผู้ฟังได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณที่ได้ติดตามรับชมรับฟังก็ขอบพระคุณครับ